ตึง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  ว้าววันนี้เราจะเล่นอะไรดีครับนี่ครับโอ้โห ก็โยนไว้เป็นกองเลยนะครับ เราจะเล่นอะไรดีอ่ะ นึกไม่ออกเหมือนกัน อันนี้ก็รถปูนเนาะ รถปูน ก็ยังว่าจะทำสีนะครับแต่ก็ยังไม่ทันได้ทำสีเลย แม็คโครนี่ด้วย นะแม็คโคร ครับผม นี่ก็รถบรรทุกนะครับ โอ้ รถบรรทุกนะครับคันเล็กนะครับ อันนี้ก็หัวลากนะครับ หัวลากนะครับ หัวลากนะครับ อันนี้ก็ รถเกรดนะครับรถเกรดแต่มันเป็นรถลากเฉยๆนะครับ รถปูนเยอะนะครับรถปูน อันนี้ก็หางเทรลเลอร์ครับ หางเทรลเลอร์ว้า เล่นอะไรดี อากาศก็ ช่างร้อนจับใจ จะเล่นอะไรดีเนาะก็มีกองทรายอยู่ ทำไงดีล่ะ เอารถนี่วิ่งไปก่อนเลย เก็บขยะก่อนเลยครับ เต้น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 เอาเทรลเลอร์มา ปีนปีนปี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 โอ้โหมีคันเล็กคันเดียวเลยครับนี่ ขี่เข้าไปเลยครับผมตุ้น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  เกมครับ ปุน ปุน ปุนปุน ปุน ปุน ไอ้ตักไปด้วยครับ ใช้ได้ใช้ได้ อ๋อคันไหนไม่อีกครับ คันแรกนี่ดีกว่า อ๋อ โอ้ตักได้ด้วยครับ ว้าว เดี๋ยวเราจะไม่เล่นเป็นเรื่องเป็นราวกันนะครับเดี๋ยวก็ EP ต่อไปแล้วกัน EP นี้ ผมนำเสนออยู่แค่นี้ก่อน นะครับ เดี๋ยวเรามา EP ต่อไปแล้วเรามาเล่นเป็นเรื่องเป็นราวกันเลย นะครับ